อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวอาวิโทอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม AD อีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Zuka อีกเช่นเคยนะครับกับ ตัว main หลักของผม ช่องเราต้องเป็นช่อง Zuka เท่านั้นนะครับผม โอเคจัดไปครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะต้นเกมไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ชนกับนาคอสนะครับ ก็ผมเล่นแพนด้าทุกคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าผมจะหยิบแพนด้ามาเจอพวกอ้อยนาคอสอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะเล่นง่ายนะ โอเค แล้ว carry เขาเป็นไฮยาเตะด้วยคือแบบค่อนข้างจะแบบสบาย chill มากนะครับเพราะว่าไฮยาเตะมันไม่ชอบตัวละครที่มี stun หรือแบบว่า ตามสุดๆได้นะครับเรามี stun ต้อง2 skill นะ skill 2แล้วก็ ulti นะครับ ซึ่งแบบได้เปรียบ carry อยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นไฮยาเตะด้วยก็ สบายใจ นะ โอเค จัดไปครับผม ทีมกูนัวกันผมเวล4พอดีย่ำกระโหลกกันหนึ่งที ไปไหนอะน้องโอ้โหนาคอนรอดไม่เป็นไรครับมาหลอดแทน ไม่รอดนะ ฟิกดิ ไม่ฟิกด้วยว่ะ โอเค ฟิกแล้วเหรอ ฟิกแล้วก็แตกอยู่ดีนะ ใจเย็นๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็ กด timing ไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมาก ก็แพนด้ามันไม่ได้ใช้ item เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เน้นมี item ดีกว่านะ มันจะพยายามเล่นให้เงินนำๆอ่ะนะครับ ต้นเกมแพนด้านะต้นเกมกลางเกมถ้าเงินนำอ่ะคือแบบย่ำทีเดียวตายหมดเลยนะครับ แต่ว่า late game เนี่ยเราต้องรอเข้าเป็นจังหวะนะ ก็ตามสไตล์ผมนะครับ ผมก็ไม่ได้เชิง main ขนาดนั้นหรอกจริง ก็แค่เม็ดส้ม เอามันเอามาได้ มาดิ เดี๋ยวรอย่ำนาคอสย่ำกระโหลกตายไปหนึ่งแตกสองโอเคสวย มาปิดหลังครับจังหวะนี้ ข้างหน้าให้เพื่อนเล่นกันไปนะ โอเคครับ ได้ไหม ตาย มาดิน้องโอเคเอ้ย flicker ด้วยอ่ะ เหี้ยเกือบละเกือบละเมื่อกี้โดนเหลี่ยมด้วยนะ เกือบไปนะทุกคน โอเค ไปละ <laughs> หลอกหลอก ให้ทาชีมเข้าไปในป้อมนะครับ เข้าไปเคลียร์เลนโอเคตอนนี้สกอร์ผมมา 4-0 แค่โคตรเวอร์ว่ะ โอเค ก็ผมว่านะ เดี๋ยว patch ต่อไปนี่โดน nerf กันใหญ่เลยนะครับไอตัวโกงๆเนี่ย ก็คือ แพนด้าผมก็จะเล่นสบายเลยนะ เจอได้ทุกตัวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค แต่ก็คืออย่างที่บอก ข้อเสียมันก็มีอย่างเดียว <laughs> ไม่มีดูดเลือด ตาย โอ้โห นี่รอดเหรอ ใครให้มึงรอด ใครให้มึงรอดเหรอไอ้เหี้ยใครให้มึงรอด ถามจริง มีดีติป่ะเพื่อน รีผมหน่อย มา สวย ตายหมด มาดิ โอ้โห ยังมี ลำอีกนะครับ โอเค อย่างนี้เราได้บ้านไปแล้วเรียบร้อย เอาเรื่อง เฮ้ย ยังไม่เจอหน้านาคอสเลยวะ นาคอสมันติ่มขนาดนั้นเชียววะ เนี่ยครับ ถ้าเราเล่นตัวชนะทางจริงๆ มันก็จะเล่นง่ายอย่างนี้เลยนะ มันก็ไม่ต้องไปฝืนเล่นนะครับ ของนำของตามมันก็ยังสู้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นตัวละครที่ได้เปรียบนะ หลักๆผมก็มา จริงๆ ถ้าถามว่า เราควรเลือกตัวละครดาร์ฟมาชนป่าแบบว่า สมมุติเขาเล่นป่าตัวนี้เราต้องเล่นตัวนี้ไหมก็ จริงๆมันก็ต้องอะนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำเวฟทำเลนเราต้องแยกดันเหมือนป่าเขานั่นแหละ ให้เล่นได้นะ โดนผมเนี่ย ตายคู่ปุ้ม ไว้แตกสอง ไปเลย เอาดิ เฮียย่ำทีกระโหลกหายไป2ตัวนะ โอเค ก็เดี๋ยวเคลียร์บนนะครับ เว็บต่อ นี่คือวิธีการเดินเกมอย่างเม็ดส้มนะน้อง ดูกันไว้ ดูกันไว้ อันติก็เคลียร์ไปเลยนะครับ คูลดาวน์โคตรไว 10 กว่าวิเอง ถ้า late game ก็คือ10วิอะแค่นั้นแหละ ดักก่อนนะครับทุกคน ก็นั่นแหละ ถามว่าเราควรจะดาบตัวมาชนกับป่าเขาไหม ก็ถามว่า คุณจะถามอะไรนักหนาวะ <laughs> ก็คือ ก็ควรแหละ ผมเอาได้ ผมเอาได้ เดี๋ยวค่อยโม้ มาดิ โอเค ได้มาอีกหนึ่ง ก็ควรนะ แต่จะมาแก้ carry เขาก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ปินนาคอนแล้วรอนาคอนผมตาย อุ้ยย่ำไม่โดนนะไม่เป็นไรครับผม เหลือ skill 1 skill 2ว่ะโทษที ถอยก่อนเลยเพื่อน ดี หาตังไว้ครับ โคเคนสเปียร์ผมมาแล้วต่อไปผมจะขึ้นดาบแดงนะครับทุกคน เล่นได้ตายคู่ดีมึงอะ มาดิดูดิถ้าของมันนำมันก็แบบเนี้ยนะครับ Zuka ผมโนหนึ่งอยู่แล้ว เจอได้หมดนะ ตัวบางๆนี่เราชอบเลยนะครับ นาคอสฮายานะ ฮายานี่เจอบ่อยมากเล่นแพนด้าไม่เคยแพ้เลย <laughs> ก็คือตัวมันชนะอยู่แล้วอะนะครับ สบายมาก โอเค ไอคีมเข้าหน่อยเพื่อนโอเค เจ๋ว โดดย่ำหรือเปล่า ไม่ย่ำผมจะได้ไปฟาร์มนะทุกคน มวยยักษ์มันไม่ดีนะครับ โอ้เลนกลางเล่นไงอีกแล้ว ให้เวลากูทำเลนบ้างเถอะเพื่อน มาดิโอ้โห โอ้โหกูซวย โอ้ดอเรียนมึงไม่น่าอยู่กูเลยเพื่อนมึงทำให้กูห้าวไอ้น้องโทษเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวค่อยโทษเอง ย่ำโง่เองเฮ้อ โอเคตอนนี้ผมยังรวยนะผมอะตัง 7,000 นะครับ นาคอนอยู่ไหนวะ แต่จริงๆถ้าเราเล่นแบบว่า ดักฆ่านะครับผมแนะนำก็ดักในบัฟฟ้านาคอสอะไรอย่างงี้ได้เลยนะแต่จริงๆแต่ผมไม่ชอบดักฆ่าเท่าไหร่นะ ชอบทำเลนเร็วๆอ่ะอยากขึ้นบ้านไวๆนะครับ มานั่งรอดักฆ่าแม่งเสียเวลาชิบหายไม่รู้แม่งจะมาตอนไหนเนี่ยดูดิมันยังไม่เดินมาบัฟฟ้าเลยไหม มันยังอยู่กลางอยู่เลยนาคอสอ่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ ดักเท่าไหร่นะมันดูเสียเวลาดี เอาเวลาไปฟาร์มดีกว่านะครับคุ้มกว่านะ โอเคแหละเราอาจจะฆ่าเขาได้แหละแต่ว่า มันเสียเวลาไง โอเคแล้วตอนนี้ทีมผมตายหาหมดนะครับ เหลือกูกับคิกซี่คิกซี่เพิ่งเกิดไง ผมดักได้นะอย่างเงี้ยเราดักได้นะ เพราะเราไปล่างก็ไม่ทันละนะครับ เดินไปก็ยังไงอยู่ ต้องปล่อยป้อมแตกไปป้อมนึงนะ มีตัวมาหรือเปล่าดาบแดงผมมาพอดีนะ ใครผ่านมาก็ตายอ่ะ ขอนาคอแล้วกันย่ำไปดิทีโอ้โห นาคอเรื่องน้ำหวานวะเฮ้ย นิ่มเกิน เฮ้ย มาดิ กูสวนได้นะกูย่ำสวนดีไหมเนี่ยอยากจะย่ำสวนมากๆเลยนะครับ แต่มันไปซะเร็วเลยนะเพราะเมื่อกี้อลิสเขาจ่าย skill หมดแล้วด้วยนะ แต่ผมว่าพวกมาลงมาหลอดมาจะมาเติมได้นะครับ ก็ ใจเย็นๆดีกว่านะครับ โอเค เล่นได้ละเล่นได้ละจังหวะนี้ย้ำหมดต้องโอ้โหวิ่งหาย เซฟิล่าวิ่งกลับบ้านก่อนเลยครับจังหวะนี้ โอเค อย่างนี้ก็บันเทิง หวานเจี๊ยบ เข้าไปตีบ้านแม่งเลย เฮ้ย แล้วกูโดนเต็มๆนะครับโดนทั้งเซฟิล่าทั้งนาคอสเฮีย โอ้ทีมกูแตกหมดเฮ้ย มาตอนนี้น่าจะพลาดแล้วนะครับ นาคอสมันเอาให้นะแต่มันก็แตกไปแล้วนะครับผม เรา ตี buff หน่อยดี คือถ้าจะไฟก็ต้องแบบแต่ผมว่า damage เรามันไหวแล้วแหละ ก็ dark ไปแล้วกันนะครับผม คือถ้าเราจะเน้นไฟยังไงก็ต้องมังกรทองเท่านั้นครับโหดจัด ทีม ใจเย็นนะฮีซี่ ใจเย็นนะเฮ้ย เอ้ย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  เอาเลยผมเลย โอเค เอ้า แล้วมังกรทองมาไหนวะ มันตีไปแล้วเหรอ งงว่ะโอเคเซตของรอไปแล้วกันนะครับคน เน้นสับโดดโอ้ย แม่งตีนโคตรไวเลยนะครับนาคอส ทีมผมยังไม่เชื่อกันตีดาร์คสเลเยอร์ แต่เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามมันมาเยอะด้วยมาหลอดมาโดดเสียวเสียโดนล้านอีกตัวหนึ่ง โอเคป้อมล่างนี่น่าจะเป็นของเรานะครับ มาดิ แม่อยากจะพุ่งเข้าไปตีเหลือเกินป้อม ตี dark ตี dark เพื่อนไป มันติด curse ไม่กล้าเล่นหรอก นอกจากมาหลอดมันจะอยู่นะถึงจะเสียวหน่อย โอเค dark ที่เรียบร้อยครับผม อย่างนี้เจ๋ว สกอร์ตอนนี้มา14ตัวนะ เริ่มจะชะงักแล้วนะครับในเรื่องของการเดินเกมนะ คือพอ late game มาฝั่งตรงข้ามเริ่มมี item เราก็ต้องเริ่ม safe แล้วนะครับ มันจะเล่นห้าวๆเหมือนตอนต้นเกมไม่ได้ละนะครับ โอ้โหกูจะดักเพื่ออะไรเนี่ยถ้ามึง จะโดดเข้ามาอย่างเงี้ยเพื่อน โอ้ อุตส่าห์ดักนะ คือ late game เราก็ควรจะเริ่มดักได้แล้วนะ late game แบบปลายเกมอย่างเงี้ยเราต้องเริ่มดักละ เราอาจจะไม่ชอบนะครับอย่างผมไม่ชอบดักเท่าไหร่นะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อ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 น ใจเย็นครับ ได้ป้อมล่างนะ มันจัดเข้านะครับผมตีอยู่ มาดิ โอเคอย่างงี้ป้อมน้อยกันง่ายดิเพื่อน นะเขาไม่เอาสุดว่ะ โอเคสวย เล่นได้บ้านเลนกลาง มา ผมมีสับของอยู่นะ เล่นได้นะย่ำให้ไม่โดน มาดิย่ำสองตัวโอ้โห มาดิไฮเตะ ห้าวมึงอะเก่งนะเหรอเฮ้ย สับของโชว์เฮ้ยป้อมกลางยังไม่แตกเลยอะ เชี่ยเอ้ย คีมหมดเหรอวะ จบได้อยู่เขาตาย4ตัวนะ เอาเคียวกูแตกแล้วเนี่ย โอ้โห กูต้องมาตายตัวสุดท้ายโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับแพนด้านะครับไม่ได้จับนานอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับแพนด้าก็โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยนะว่าเดี๋ยว patch ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยผมว่านะ เขาน่าจะ nerf พวกแบบว่าบิโลอะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะ บิโล อะไรอะโบเหรอ ก็คือผมว่าแพนด้าน่าจะเริ่มสู้ได้หลายๆตัวนะ ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองไปจับกันดูนะครับคือตัวมันโหดอะแพนด้ามันชนะได้หลายตัวมากๆนะครับยิ่ง item มันไม่ต้องเยอะแล้ว damage มันค่อนข้างแรงนะไอ้ late game มาถามว่า มันก็ feel นาคอส late game แบบป่าทีเดียวตายนั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้องเข้าจังหวะให้เป็นนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยผมเจอมาไม่เก่งเลยนู่นมันก็ต้องอยู่ที่จังหวะการเล่นด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นจังหวะแบบมั่วซั่วแบบเขาอยู่5ตัวเลือดเต็มหลอดมึงยังโดดเข้าไปอันนั้นมึงก็ตายซะเถอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมก็เล่นให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับแพนด้าโคตรตึงนะครับแพนด้าเม็ดส้มตัวนี้อ่ะน้องไปละบาย